ยอมเลยทรงผมทรงนี้เอาอยู่ ยอมรับจริงๆลิซ่ากับอะไรก็อร่อย กระทั่งทรงผมทรงนี้ก็เอาอยู่นะ คนมันสวยจะแต่งแบบไหนทรงผมทรงไหนก็เอาอยู่นะครับ เรื่องนี้ได้รับการพิสูจน์แบบเห็นภาพชัดๆนะครับ สารพัดทรงผมไอเดียสุดล้ำที่ถูกจัดแต่งบนศีรษะของลิซ่า Blackpink เพราะต่อให้จะพิสดารแค่ไหนนะครับลิซ่าก็เอาอยู่นะ ออกมาสวยเป๊ะปังทุกทรงนะครับ รวมถึงทรงล่าสุดที่ลิซ่า Blackpink เพิ่งเปิดให้เห็นกันแบบเต็มๆใน อินสตาแกรม นะครับ เป็นทรงผมแบบมัดแกะสองข้างแบบมุ้งมิ้ง ที่บอกได้เลยนะ ถ้าใครหน้าตาไม่เหมือนลิซ่าจากจะน่ารักน่าเอ็นดูจะกลายเป็นอย่างอื่นแทนทันที แต่เมื่อลิซ่าเป็นคนทำทรงนี้นะครับ มันจึงออกมาดูแบบเปรี้ยวเข็ดฟัน น่ามองเป็นที่สุดเลย ยอมรับเลยล่ะว่าลิซ่า Blackpink กับอะไรก็อร่อยนะจ๊ะ ส่วนตัวนะครับ แอดชอบมากเลยนะ อยากให้ลิซ่าต่อผมยาวๆแบบนี้ ทรงนี้คืออมวยจีนอย่างแท้ทรู เอาใจแม่จีนเลยนะลิซ่า อยากให้ลิซ่าทำผมยาวแบบนี้ออกมาเยอะๆนะ หลายๆทรง เชื่อว่าจะสวยปังขึ้นไปอีกนะจ๊ะ แล้วคุณล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตาม